ฝนก็ตกรถก็ติดข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยค่ะ สภาพ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะพามาสถานที่ที่แบบสามารถฮีลใจเราได้ตอนเช้าคือที่นี่เลยค่ะ Milemilycafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมมาดาพัวพงษ์ไพโรจน์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน Milemilycafe ค่ะ
น้องพิมพ์คะทำไมถึงชื่อว่า My Millie ค่ะ
ค่ะ My Millie นะคะ ย่อมาจาก Smiley ค่ะ Family แล้วก็ Pet Friendly ค่ะ
อ๋อทุกอย่างก็คือ
เกี่ยวกับ Smiley หมดเลย
โอเคน่ารักมากเลยร้านตกแต่งแบบเป็นสไตล์ไหนคะ
ตกแต่งเป็นแนวยิ้มซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็เน้นธีม Colorful ค่ะ เน้นไปทางสีเหลือง จะเป็น Pet Friendly ด้วย คืออยากให้ลูกค้ามาแล้วแบบเล่นกับน้องๆ แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แน่นอนว่าร้านนี้เป็น pet friendly นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ใช่เลย
ใช่ค่ะ
นี่คือใครคะ
น้องลักกี้ค่ะ
น้องลักกี้เป็นใคร
เป็นน้องหมาตัวแรกที่เลี้ยงไว้
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าน้องหมา
ใช่ ที่เลี้ยงตั้งแต่ก่อนเปิดร้านนะคะทำให้เราแบบชอบน้องน้องก็เลยมาทำเป็น pet friendly
อ๋อ น้องลักกี้ก็จะอยู่ร้านเลยใช่ไหมคะใครมาก็จะเจอน้องลักกี้เลยเขารับแขกไหมอะ
ใช่ค่ะ ใช่เป็นตัวหลัก รับแขกค่ะ แต่เขาอายุเยอะแล้ว เขาก็จะแบบติดนอน
ติดนอนเหรอคะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
13 ขวบค่ะ
โอ้นิ่งมากเลยนิสัยเขาเป็นยังไง
เขาขี้อ้อน แต่ว่าจะห่วงกิน
โอ้ยห่วงกินเหรอ
ห่วงกิน
น้องเขากินอะไรคะปกติ
กินอาหารของน้องโดยเฉพาะค่ะจะไม่ให้กินอาหารคนเลย
อ่า แน่นอนค่ะว่าปกติแล้วเราจะไม่ให้อาหารคนกับน้องหมาเด็ดขาดนะคะ เป็นอันว่ารู้กัน เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ พี่มีเจอไฮมอม breeder หล่อสวยทรงดีค่ะมาฝากน้องลักกี้แล้วก็น้องหมาที่ร้าน คือไม่ได้มีแค่ลักกี้ตัวเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ
มีเยอะมากไปค่ะ พี่อยากดูร้านแล้ว นี่นะคะพอสั่งเครื่องดื่มไปถ้าตรงมุมเมื่อกี้เราก็จะเดินเข้ามาต่อห้องนี้เลย จะเห็นว่ามีเขาเรียกอะไรอะโมบายเมฆ
เป็นรูปยิ้ม
ใช่ตรงนี้ก็คือแบบ
ทุกอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปยิ้มค่ะ
ยิ้มหมด
ตัวนี้ก็จะเป็นน้องหมาลายจุด
ดัมเมเชียน
ก็จะเป็นเหมือนน้องขนุน <laughs> ถ้าเปรียบ
น้องขนุนน้องขนุนคือใครคะ
ตัวน้องหมาไทยสีขาวลายจุดอะค่ะ
เออ ถ้าเกิดลูกค้าเอาหมามาที่ร้านน้องขนุน
ก็จะมีแค่วิ่งไปใส่วิ่งไปหา <laughs> มีวิ่งไปหาค่ะ
เอ้ย ใส่ได้ค่ะ ไม่ใช่
แต่ว่าไม่กัด
อ่า
ก็วิ่งไปหา
โอเค
เพราะว่าเขาก็อยู่กับน้องตัวเล็กที่ร้านเหมือนกัน
อุ้ยนี่ลักกี้เขาเดินตามเขารอคุณแม่เขานะอันนี้ใครคะเนี่ย
อันนี้พิงกี้ค่ะ
พิงกี้พิงกี้ก็
อันนี้ไปหาบ้านมาจากในเน็ตอะค่ะเขาตามหาเจ้าของก็เลยรับเขามาเลี้ยง คนนี้ฉลาดค่ะ
ฉลาดยังไงอะ
ฉลาด เขารู้เรื่องอะแล้วก็หวัดดีเป็นด้วย
จริงเหรอพิงกี้สวัสดีนะครับขอมือหน่อยครับ เฮ้ยกลัว
กลัว
นี่
อังกี้
พิงกี้
ขอบคุณนะ
พิงกี้เฮ้ยนี่พิงกี้เหรอ
อันนี้เรา
เดี๋ยวนะสองตัวนี้เป็นเพื่อนของลักกี้แล้วก็พิงกี้เหรอคะ
มีของกิน ใช่สองตัวนี้ก็ได้มาจากการหาบ้านเหมือนกัน
โอ้จริงเหรอน้องปอมด้วยนะคะ
เป็นปอมผสมสปิต
อ้าวทำไมถึงแบบเลือกที่จะ adopt นี่ไงมาแล้วตัวแสบ นี่คือน้องขนุนที่ น้องพิมพูดถึงและนี่คือน้องพิงกี้นะคะตัวนี้ลักกี้และอีกสองตัวนี้ใครคะแนะนำนิดนึง
มิลกี้กับไวท์ช็อกค่ะ
แล้วเราแยกน้องยังไงอะคะ
ถ้ามิลกี้เขาจะหูตกสองข้างแต่ถ้าไวท์ช็อกค่ะเขาจะตกข้างหนึ่งเวลาเขาดีใจอะค่ะเขาขี้เล่นอะแล้วเขาขี้อ้อนเนี่ยถ้าเรานั่งเขาก็จะมาเกาะอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อ่า มาดูของเล่นของเราดีกว่า
ก็จะมีเกมให้เล่นค่ะ
เล่นเลยนั่งเลยค่ะนั่งเลย
ใช่ สามารถเล่นได้ค่ะ
หนูนั่งฝั่งนู้นดิเดี๋ยวพี่อ้วน โอเค
โอเค
เพลินมากวันร้านนี้เอาจริงๆพี่มาซื้อชาเย็นแก้วเดียวแล้วอยู่ได้ทั้งวันได้ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยจับเวลาไหมคะ
ไม่มีค่ะนั่งเล่นได้ตลอดเลย
อ๋อเราแต่มีเกมเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเพลินมากเลยอ่ะ ตัวนี้คืออะไรคะ
จะเป็นโซนเสื้อผ้าค่ะจะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองค่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าก่อนหนูเปิดคาเฟ่หนูขายเสื้อผ้ามาก่อนอันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าผู้ชายมือสองค่ะจะเป็นแบรนด์
ค่ะ
street ทั้งหมดจะเป็นพวก Stussy Supreme อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางร้านก็จะรับประกันว่าเป็นของแท้ทุกตัวค่ะถ้าไม่แท้ก็ยินดีคืนเงิน
อ่า น้องแมวมาจากไหนคะเราเลี้ยงเองหรือว่า
มีเก็บมาเลี้ยงด้วยแล้วก็เป็นที่เราเลี้ยงตั้งแต่แรกด้วยเป็นคุณแม่เลี้ยง
ไหนไหนตัวไหนที่แบบเลี้ยงแต่แรกพี่ให้พี่ทายไหม นี่เลย
ใช่ค่ะ
พี่เห็นคุณแม่อุ้มค่ะน้องชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่ออเล็กค่ะ
อ๋อทำไมถึงแบบ
เขา
เลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงแมว
ด้วย
ต้องเปิดห้องให้น้องหมาด้วยนะ
จริงๆเขาอยู่ในนี้ด้วย
อ้าวเหรอ
เอามา
อุ้ยมีกี่ตัวคะเนี่ย
แมวมีประมาณ6ตัวแต่ว่าจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าแบ่งไปที่บ้านอยู่ตอนนี้เพราะว่าเขาติดสัตว์
อะไรดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะจับได้ค่ะไม่ดุ
ที่จับได้ไหม อะไรคะอุ้ย อะไรคะอุ้ยค่าใช้จ่ายไหมคะ
มีค่าเข้า40 บาทค่ะ
40เองเหรอ
ใช่แล้วก็จะได้แมวเลียหนึ่งอัน แต่ว่าเงินทั้งหมดเราก็จะเอาไปแบบเป็นค่ารักษาค่าอาหารน้องเลยค่ะ
อ้าว รับแขกสุด
ถ้ารับแขกสุดจริงก็จะเป็นตัวนี้
ๆไหนแล้วตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ค่ะน้องค่ะ
ดีดนิ้ว
มีเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะอันไหนคอไหนหลังอ่ะอันนี้เหรอ
ใช่
คือปิดไม่มิดนะคะ
เป็นผูกคอผูกหลัง
แล้วเราก็ได้เครื่องดื่มแล้วก็เป็น honey toast นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็น Smiley Fry ค่ะ
Smiley Fry ก็คือ
เป็นเฟรนช์ฟรายรูปยิ้ม
เอ้ย
อันนี้จะเป็น My Millie Choc Chip Coffee ค่ะ จะเป็นกาแฟของทางร้านค่ะ
อ้าวเหรอพี่นึกว่าช็อกโกแลต
เป็นสูตรของทางร้านเลย
อ้าวเหรอ
เป็นช็อกโกแลตผสมกาแฟ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ จะเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับนมชีสเค้ก
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น honey toast ช็อกโกแลตค่ะ
อืมแล้วนอกจากเมนูนี้ยังมีเมนูอื่นอีกหรือเปล่า
มีเมนูเยอะมากค่ะของทางร้าน มีทั้งของหวานแล้วก็ของคาวเลย
บอกคุณผู้ชมนิดนึงถ้าอยากจะมาร้านนี้ค่ะร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมง
ค่ะ ร้านตั้งอยู่ในตลาดขายส่งต้นไม้วัดพระเงินนะคะ เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด
สามารถพาน้องหมามาได้แล้วก็คุณพระมาแต่9โมงจนถึง6โมงเย็นได้เลยตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะที่สำคัญเห็น
ใช่ ใช่ ใช่
prop แน่นๆแบบนี้ไม่ได้เตรียมมานะที่ร้านมีเยอะมากแล้วก็นี่ค่ะไม่
<laughs> ใช่ สามารถหยิบถ่ายรูปได้หมดเลย
ใช่เลยแต่อย่าหยิบกลับบ้านนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องพิมพ์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ เรียว
ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย